โอ้โหรอบนี้คือเจอคนเยอะมากนะฮะเป็นเปรี้ยเปราะแปะกันเลยทีเดียวสูงสุด131เลยปะโอ้134นะครับ2คนไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนกันนะ <laughs> จะแพ้รอบแรกเลยหรือเปล่านะครับจะไหวไหมนะ พี่ได้ผ่านอะไรครับแนะนำหน่อยอ่ะแอปจำลอง LD Player ครับผมอุ้ยมาแล้ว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  ว้าชนะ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  เฮ้ยรอบแรกผ่านไปแล้ว รอบสองรอบสามค่อยๆผ่านไป เจอใครอ่ะเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ผมกด full buff เลยนะทุกคน เหลือ13 นาทีแต่ละ buff น่าจะจบทันนะ ชนะได้เพราะอมตะเลยนะเมื่อกี้แล้วเราก็ลบ buff เขาด้วยนะโหเยอะมาก โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ ทุกคนเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย <laughs> มาต่อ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  อะ โอ้ยยันห้องนี้ก็ยังบั๊กเหรอเนี่ย ไม่เอานะไม่เอาค้างนะ ขอไม่ค้างนะ เฮ้ย มัมลุกเหรอ เฮ้ยผมเจอมัมลุกเหรอเมื่อกี้ ใช่ปะวะ สองคน โอ้ยจริงด้วยเจอมัมลุกจริงด้วยทุกคน โอ้ผมเจอมัมลุกเมื่อกี้ โอ้ skill มัมลุกใหญ่มาก เบลเลอร์บาร่าเลยทุกคน skill มัมลุก ใหญ่จัด อันนี้เขาน่าจะไปเวลแล้วปะ ห้อง bug นะครับรอบนี้ โอ้ skill มัมลุกโคตรใหญ่ว่ะทุกคน อลังการมาก เอาเลยอะ ดูเอาดิ skill มัมลุก120เป็น preview ในไกลๆนะฮะ อ้าว อ๋อตกใจหมดนึกว่าค้าง อุ้ยต่อเลยว่ะ รอบนี้เจอใครอ่ะ เฮ้ยรอบนี้ชนะที่เอิร์ธเว้ย yes เฮ้ยเมื่อกี้ผมลบ buff ไม่โดนได้ไงวะ คิดถูกแล้วที่อัพ skill ลบ buff มาไม่รู้ว่ามีผลไหมนะครับเมื่อกี้ คือผมอัพไว้14อ่ะไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่าวะ หรือต้องลบต้องอัพ15หรอ โอ้ใจเต้นมากทุกคนตึบตึบตับตับตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะ เดี๋ยวถ้าสัปดาห์หน้ารีลบ buff เป็น15เลยแล้วกัน <laughs> skill หากิน พยายามเลี้ยง buff เข้าไว้นะครับ เลี้ยง buff รอเลย เอาละ โอ้เซ็ต หา โยนปะ <laughs> อันนี้เขาโยนปะ อันนี้เขาโยนเกมปะ <laughs> อุ้ยต่อเลยว่ะ อุ้ย skill ยังรีไม่ทันเลยอะ เอา มาเจอคุณเจต อ้าวเจอใครอ่ะนักพจน์เหรอ อ้าวนึกว่าอ๋อชื่องงๆเมื่อกี้ผมนึกว่าเจอนักรบ เจอนักพจน์นะครับเมื่อกี้ โอ้ยตื่นเต้น อุ้ยเร็วๆหน่อยเกม <laughs> buff จะหมดแล้วเนี่ยเร็วๆหน่อยเว้ย5 นาที โอ้ถ้างั้นต้องกดตั้งแต่1 ทุ่มว่ะทุกคน อุ้ย buff ผมจะหมดแล้วพี่ชาย อันนี้โดนระบบเล่นแล้วปะ <laughs> ทุกคน โดนระบบเล่นแล้ว รอบละ3 นาทีอ่ะนับไปนะครับ ได้ของอะไรไม่จดหมายขึ้น อ้าว อ้าว อ้าวทุกคนผมแชมป์ อ้าวผมแชมป์ อ้าวผมแชมป์เหรอ เฮ้ย เอ้าที่สองเหรอทำไมอ่ะ ทำไมที่สองอ่ะยังไม่เจอพี่ออฟเลยนะเอ้ายังไม่เจอพี่ออฟเลยนะมันวัดกันยังไงอ่ะโอ้ my god แชมป์ที่สองว่ะเฮ้ยมันงงๆอ่ะคุณผู้ชมงงมากเลยว่ะได้ที่สองได้ที่สองเย้ <laughs> โอ้ my god ได้เฉยเลย อ๋อ เอารับหน่อยรับหน่อยนะรับวิสายลม อ๋อได้ตังกับ EXP เฉยๆนะครับไม่ได้แบบว่า movement speed เนาะ กดรับ แล้วอันนี้คือยังไงต่อ โอเคบัฟหมดพอดีว่ะ <laughs> เฮ้ยไม่เจอคุณเจดอ่ะ <laughs> โอเคถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะสัปดาห์หน้าผมจะได้อีกไหมก็ต้องรอดูกันนะครับนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ดีใจเว้ยได้ที่2เฉยเลยงงมาก